แล้วอะ
ชิงคะแนน
ไอ้ลองลองมาลองมาชิงคะแนน
คะแนนนี่คืออะไรอ๋อแบบมีคะแนนด้วยเหรอ
ไม่รู้ไม่แน่ได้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 
เออ จะทำให้ส่งก็ติด F วะไอ้เหี้ย
เอาให้กลับมาถึงก็บอก
What ใครมาคิดอันนี้วะเนี่ยชิบหาย
กูไม่มีแรงจะขับแล้วกูปวดหน้ามากเลย
กูวาดไม่ทัน
โอ้ย
ขี้อีกแล้วเหรอ
มันนับคะแนนยังไงวะอยากรู้มากเลย
The fuck What แต่ละอันเครียดเลย
เขียนโจทย์เขาดีอะไรใครวะเนี่ย
ผมควรเรียน digital art กูไม่สมควรเรียน digital art
โอ้ยเจ็บคอ
คือมันไม่มีคำจะพูดแล้วอะ
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยมากเลย
เหนื่อยมากเลยเกมมันแบบไม่ต้องทำอะไรเลยนะเว้ยเกมมันแค่วาดรูปเล่นชิวๆแบบเหนื่อยจังวะ
ไม่พี่พี่น่าจะพูดคำว่าชิวๆไม่สมควรที่จะพูดคำว่าชิว
อะไรนะ
เรื่องผีอ่ะ
เออวะ What the fuck
ไอ้เหี้ยกล้วยแก่งไงวะ
ๆคาปูชิโน่
ถ้าพี่ชวนอาจารย์เบียร์มาเล่นด้วยเก็ตโอเคป่ะ
กูเกลียดคนตั้งชื่อโจทย์นี้ที่กูกูกูเกลียด
เออ
เหี้ยอะไรนะกำเหี้ยอะไรนะกูก็ว่าอย่าง
กูหันมาเจอโจทย์ทีเดียวกูปวดหัวทีเลยว่ะ
ได้
What the fuck
อิสลาม
เหี้ยอะไร
And the same
เจอที่หมอไม่ได้เจอ
ทันฮะ
ดูมีใจ
อะไรมึงเนี่ย
ใจเย็นก่อน
ไอ้เชี่ยกูวาดควายไม่เป็นนะ
วาดตัวเอง
ไอ้พูดไอ้พูดเมื่อกี้ใครพูดไอ้เหี้ย
อย่างเว้ย
คิดแค้นว่ะคิดแค้นว่ะ
ต้องเป็นอะไรที่มัน
การวาดรูปครั้งแรกของกูที่กูรู้สึกท้อที่สุดในโลกแวนโกยังต้องร้องไห้กับผลงานกู
บอกเลยว่า
กูกูรู้สาเหตุที่แวนโก๊ะตัดหูตัวเองละ
เอาแวนโกตัดหัวตัวเองเหรอ
มันมันตัดหูตัวเองไง ตายเพราะโรคซึมเศร้า
เดี๋ยวก็ปารีสออกนะพักก่อนเดี๋ยวก็เบียดมึงตาย
แล้วเนี่ย
พักก่อนก็ได้
ถึงเวลาแห่งความสนุก
เมื่อไหร่จะโดนสักที
โอ้โห
เอ้ยมาเลยครับ
อย่าบอกนะว่า
ไดโนเสาร์ก็มาครับ
มองยังไงก็เก่าเหรอ
ครับ
ก็มาดิครับ
ครับ
อ่าอันนี้มันข้าม
โลมาแดกไม้
โลมา โลมา
น่ารักเชียว
โอ้ย แล้วว่าน่ารักด้วยนะประเด็นนะ
กู save เลยอันนี้ชอบอันนี้ชอบ
ลิงกินกล้วย
กูเก่งทำที่อะไรไปวะ
เฮ้ยน่ารัก
โอ้ย
เฮ้ยน่ารัก
น่ารัก
ลิงกินกล้วย
เฮ้ย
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 โอ้โห
อ๋อนี่คือเก็บคะแนนใช่ไหม
อ๋อ
เอออ๋อต้องพิมพ์เหมือนด้วยนะ
อ๋อ
ทิพหายละ
ลิงกินกลวด
ถือว่าได้ถือได้มีคำว่าลิง
ไม่ทัน
นี่ลิงกายบ้าน
วานอนแดกกล้วย
วานอนไม่ได้วานอน
ดูหน้าลิงดิ
โอ๊ยเหนื่อยว่ะ
หน้าต่อไป
คนเท็กซี่บนถนนตะโกนว่าควย
คนแท็กซี่
คนเซ็กซี่
วาด เซ็กซี่
เซ็กซี่ด้วยนะ
เซ็กแท็กซี่ชูนิ้วกลางใส่คุณ
กูไม่รู้จะว่ายังไงอะกูกูไม่รู้
แท็กซี่สีเขียวอยากเที่ยวหน้าน้อง
เขียวเขียวเขียวเลยเขียวอะไรวะเนี่ย
อ๋อ อันนี้คือแท็กซี่เหรอ
อยากเป่าเค้ก
โอเค แท็กซี่กูกลายเป็น
เหี้ยมัน
แก้วเป็นเค้กเลย
ไอ้เหี้ยตั้งไว้อย่างแบบ aggressive
กูกินกูกินที่อะไรวะ
แฮร์รี่พอตเตอร์
แฮร์รี่พอตเตอร์
ว่าทรงผมแฮร์รี่ไม่ไม่ทันแหละ
นั้นนายหรอแฮร์รี่
ได้ไหมวะ คาปูชิโน่
แฮร์รี่พอตเตอร์
เฮ้ยทำไมเราไม่ได้หรือว่าต้องเป็นเราด้วยเหรอ
เป็นวัด
ต้องเป็นมาต้องเป็นมา
อ๋อ
แล้วมึงดูกูมึงดูกู
ชายใส่แว่นใช้เวทมนต์มีรอยสายฟ้าที่หน้า
จะอ้อมทำกลวกอะไรวะ
ไอ้ไอ้เวทมนต์ไปซื้อของไอ้กูจริงโอ้ยไอ้เขียนด้วย
เหนื่อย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 
แฮร์รี่ทำไมนายสันดาน
กระรอกบิน ที่หัวยีราฟที่มีเขายูนิคอร์น
ไม่นะคือ คือภาพน่ารักมากแต่ภาพที่กูได้คือแบบ
กระรอกด้าหัวยีราฟ
เริ่มเหี้ยอย่างนี้แหละ
เริ่มเหี้ยเลย
กระรอกด้าปากยีราฟเพราะเถียงกันว่า เอ็ม เค เป็นสุกี้หรือไม่
ไอเชี่ยภาพอุจจาระ
เอ็ม เค เสียวซ่านนน
ไอ้สัตว์จากน่ารักน่ารักกลายเป็นเหี้ย
จบแล้วอีร้าน
โอ้ยโอ้ยเหนื่อยเหนื่อย
ไปตีหม้อกันเถอะพวกเราโอ้แหวว
โอ้แบบ
โอ้โห
โอ้แบบ นี่ตีหม้อเนี่ย
นี่กูสาทำหม้อสีประหลาด
รุมตีน้องหมา
น้องหมาเฉย
โอ้โห
อุ้ยเชี่ยภาพตก
มีคนกำลังฆ่าสัตว์
ไอ้กระลอก
รับ
เอามงละ
ทำมึงละ
เดี๋ยวมองแล้ว
โอ้ยเหนื่อย
เหี้ยเนี่ย
เลยเหี้ย
ไปยังไงวะ
โตใจเกเร
กูว่าไม่ได้กูว่าไม่ได้
กูไม่เคยเห็นพี่โตเลยอะทำไมวะ
ว่าไม่ทัน
แต่แต่ถ้าแต้มสีเงินไปหน่อยพี่โต
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ถูกเฉย
ถูกเฉย
เจ๊เค
เฮ้ย
ให้ดูกันบ้างเออไอ้เหี้ยเล่นกันมาตั้ง
ถูกมาจากไหนวะ
เหมือนปะล่ะ
ถูกมาจากไหนวะ
ถามว่ามึงเหมือนปะล่ะเหมือนปะล่ะ
ถ้าว่าส้นตีนจะเหมือนกว่านี้
ไอ้ตู
ไอ้ตู่
ไอ้กู
ออมคอมอมคอม
อ๋อกูรู้แล้ว
ไอ้เหี้ย
หากว่านี้
วาดอะไรก็ได้ที่มีไอ้นี้อยู่
ไอ้นี้อยู่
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 กูไม่เคยเห็นภาพนี้เลย
อย่านะขอร้องอย่าทำกูเลย
What the fuck
อันนี้
เฮ้ยน่ารัก
ไอ้เหี้ยมันกลายเป็น
ปลากระเบนอย่าแทงน้องงง
ปากกระเบน
นี่กูวาดเหมือนไหม
อะไรวะครับวันเยอะยะ
โอ้ย
เอาอีกนะมึง
ยัง
ไม่ได้
ยังติดใจยังติดใจกับ
มึงมึงมูฟอนไม่ได้